สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งบัตร Easy Pass และการใช้งานจริงอย่างถูกวิธี ซึ่งก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง เราควรจะรู้จักกับอุปกรณ์ในกล่อง Easy Pass ก่อนนะคะ
ครับภายในกล่อง Easy Pass จะประกอบด้วย ตัวเครื่อง Easy Pass ขายึด บัตรเติมเงิน แผ่นทำความสะอาดกระจก คู่มือการใช้งาน ครับ ต่อไปเราก็จะดูวิธีการติดตั้งกันภายในรถนะครับ
ไปเลยค่ะ วิธีการติดตั้งบัตร Easy Pass ขั้นแรกประกอบบัตร Easy Pass เข้ากับขายึดให้เรียบร้อย แล้วหาตำแหน่งที่เหมาะสม ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังของกระจกมองหลัง และต้องไม่รบกวนสายตาผู้ขับขี่ จากนั้นทำความสะอาดกระจกบริเวณที่ต้องการจะติด ลอกสติกเกอร์ออกจากขายึด ทำการติดบัตร Easy Pass ที่กระจก กดให้แน่นอย่างน้อย 10 วินาที และอย่าถอดบัตรออกเป็นเวลาอย่างน้อย 24 ชั่วโมง เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างนั้นเรามาลองใช้งานจริงกันเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับช่องทาง Easy Pass จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกบริเวณหลังคาคลุมตู้ และมีไฟสัญญาณลูกศรสีเหลือง ส่วนบริเวณพื้นถนนจะมีเส้นก้างปลาสีน้ำเงินนำเข้าสู่ช่องทาง Easy Pass ค่ะ เห็นไหมคะ การใช้งาน Easy Pass สะดวกและง่ายแค่ไหน สมกับคำขวัญที่ว่า รวดเร็ว
ทันใจ
ใช้ Easy Pass
เฮ้
จากพวกเราชาวด่านอโศก 4 ค่ะ